สวัสดีค่ะสำหรับสวัสดีพี่พี เอฟ ซี ทุกๆคนนะคะ วันนี้น้องบัวแก้วก็มาอยู่ที่รูปปั้นนี่นะคะ พระมหาขนานหลวงเชียงตุงนะคะ ก็พาหลานสาวนะคะสองคนนี้คือหลานสาวน้องบัวแก้วนะคะ พาหลานสาวมาถ่ายรูปนะคะ เรามาในเวียงกันก็เลยมาแวะถ่ายรูปกันนิดนึงนะคะ ก็เลยเลือกที่จะถ่ายวิวบรรยากาศตรงนี้ให้พี่พี เอฟ ซี ทุกคนได้เห็นเหมือนกันนะคะว่าเออหลังจากที่เขาฮิตมาถ่ายรูปถ่ายคลิปอะไรเยอะๆเยอะแยะเนาะแล้วก็หายไปแล้วเนี่ยจะมีเออบรรยากาศแบบเดิมไหมแล้วก็จะเป็นแบบไหนนะคะ วันนี้ก็เลือกมาถ่ายให้เห็นแล้วนะคะ ก็จะมีประมาณนี้นะคะ แล้วตอนนี้ที่สำคัญคือที่นี่มีมีนี่นะคะ ดูสิคะมีหลอกหญ้าออกมาแบบสวยงามนะคะ ที่ข้างตรงนี้เนาะอันนี้จะเป็นหลอกหยอกหลอกหญ้าสีขาวๆนะคะ แล้วก็จะมีสี สีนี้ด้วย สีนี้สวยมากเลยนะคะ นี่เลยค่ะ หลอกหญ้าที่สวยๆนะคะ มาปลูกที่ตรงนี้นะคะ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศรอบๆที่นี่นะคะ นี่เลยค่ะ ตอนนี้ก็เดินมาข้างหลังแล้วเนาะ นี่เลยค่ะ บรรยากาศรอบๆก็จะประมาณนี้นะคะ ทางนู้นก็จะเป็นหลอกไม้เนาะ เดี๋ยวจะพาไปดูนิดนึงนะคะ หลอกไม้ตรงนี้สวยงามมาก โอ้ย โอ้ย ลื่น ลื่น เพราะว่ามันเป็น มันเป็นนี่นะคะ ก็เลยลื่นนิดนึงนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูนี่เลยค่ะ ดอกไม้ที่สวยงาม นี่เลยนะคะ ดอกไม้ที่สวยงามที่ตรงนี้นั่นเองนะคะ สวยไหมคะ นี่เลยค่ะ ขอถ่ายรูปแป๊บหนึ่งนะคะ ตอนนี้เราก็ได้ถ่ายรูปด้วยกันด้วยกับน้องๆนะคะ ถ่ายรูปเสร็จแล้วเนาะเดี๋ยวจะไปรอน้องๆที่รถดีกว่านะคะ เพราะตรงนี้นี่มัน ร้อนมากมากมากเลยนะคะ แต่ ขอขึ้นไปดูตรงนี้นิดนึงก็ได้ นี่เลยนะคะ ก็ยังปีเหมือนเดิมเนาะไม่ขึ้นก็ได้เนาะ <laughs> สถานที่แห่งที่สองที่เรามาเที่ยวในวันนี้นะคะ มาทำงานแล้วก็แวะมาเที่ยวเนาะก็จะเป็นนี่เลยค่ะ ที่นี่ก็จะเรียกว่าจอมมนนะคะหนึ่งในสามจอมนะคะ จอมมนจอมคำจอมศักนะคะ นี่เลยค่ะ ต้นไม้ร้อยปีนะคะ อันนี้ก็จะเป็นต้นยางเนาะนี่เลยนะคะ ความสูงก็จะประมาณนี้เลยค่ะ ความสวยรอบๆตอนนี้นะคะน้องบอกได้คำเดียวว่า จะบอกว่าสวยก็ไม่ใช่เพราะว่าเขาเพิ่งปรับปรุงเขากำลังจะทำความสวยใหม่นะคะอันนี้เขาก็กำลังจะทำใหม่เลยค่ะ เท่าที่ดูนี่เขากำลังจะปลูกดอกไม้หรือเปล่านะคะ ถ้าหากว่าจำไม่ผิดนะคะแล้วก็ที่นี่เนี่ยดูแล้วเนี่ยเขาทำความสะอาดเยอะมากขึ้นกว่าเดิมนะคะเพราะปกติน้องแก้วมานี่จะไม่สะอาดเท่านี้นะคะแต่อันนี้นี่สะอาดมากกว่าเดิมนะคะ ถ้าใครยังไม่มาเที่ยวนานแล้วก็ลองมาได้เลยนะคะสะอาดมากกว่าเดิมค่ะ นี่เลยเนาะ มาเที่ยวในวันนี้นะคะก็จะมีแบบนี้เลยค่ะบรรยากาศรอบๆแล้วก็ไม่พลาดนะคะที่จะให้มาดูที่นี่ค่ะ ป้ายป้ายนะคะป้ายที่บอกว่าเอ่อปลูกต้นยางนี้ตอนไหนแล้วก็วันไหนอะไรแบบนี้นะคะนี่จะเป็นภาษาอังกฤษเนาะ แล้วก็จะมี แบบนี้ด้วยภาษาภาษาตัวนี้ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นภาษาไทยเอาไม่ใช่ภาษาไทยภาษาพม่านะคะภาษาพม่านะคะน้องถ่ายกล้องหลังเนาะมันก็จะกลับด้านนะคะอ่านอ่านไม่ค่อยออกนะคะ นี่เลยค่ะต้นยางยักษ์นะคะ รอบๆตอนนี้ก็บอกได้คำเดียวว่าเขาทำสะอาดมากกว่าเดิมนะคะแล้วก็ตรงนู้น ปกติจะมีใบไม้อะไรหล่นลงมาเยอะมากเนาะแต่ตอนนี้นี่ไม่มีแล้วนะคะ แล้วข้างบนก็จะเป็นพระธาตุเนาะ นี่เลยนะคะแล้วตรงนี้ก็จะเป็นวัดนั่นเองค่ะวัดที่นี่เนาะ ก็จะมีแบบนี้เดี๋ยวจะพาไปดูสะพานนิดนึงนะคะว่าสะพานยังเหมือนเดิมหรือเปล่าหรือว่าเขาปรับปรุงใหม่แล้วนั่นเองค่ะ นี่น้องแกก็จะเดินไปที่สะพานนะคะลงมาแล้วเนาะจะไปที่สะพานนะคะ ถึงที่สะพานเล็กๆแล้วนะคะอันนี้คือเขาก็ทำใหม่นะคะสะพานเล็กๆก็ทำใหม่แล้วก็สะพานอันใหญ่นี้ก็ไม่ทราบว่าเขาทำใหม่หรือเปล่านะคะ ว้าวทำใหม่ค่ะ สีนี่เขาทาสีแบบสวยเลยนะคะแล้วก็สะพานที่ตรงนี้ค่ะดูสิคะ แทนแทนแทนใหม่แล้วนะคะเขาทำใหม่หมดแล้ว แต่ก่อนนี้จะขาดขาดนิดนึงเนาะมันจะไม่ใหม่แต่วันนี้นี่คือเขาทำใหม่แล้วก็ทาสีใหม่แล้วนะคะสำหรับใครที่ไม่ได้มาเที่ยวพัทเอ่อเที่ยวที่วัดจอมมนหรือว่าที่จอมมนแห่งนี้นะคะก็สามารถมาได้นะคะสะพานเขาก็ทำใหม่แล้วนะคะแล้วก็สถานที่เขาก็ปรับแต่งใหม่หมดเลยนะคะ จะให้ดู มุมกว้างๆนะคะ นี่เลยค่ะเขาปรับแต่งใหม่หมดเลยนะคะ ก็จะเรียบๆเนาะตอนนี้ตอนนี้เนี่ยดูแล้วเขากำลังจะปลูกหลอกไม้อะไรนะคะ ออกมาให้มันสวยๆเนาะแต่ตอนนี้เขาเพิ่งกำลังจะเริ่มปลูกหรือเปล่านะคะมันก็เลยโล่งๆอยู่เลยนะคะ สำหรับใครที่ยังไม่ได้มานานก็สามารถมาได้ค่ะขอถ่ายรูปแป๊บหนึ่งนะคะ นี้เราก็ได้ถ่ายรูปกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ มาเที่ยวสถานที่แห่งนี้ก็สวยงามเลยค่ะ นี่น้องแกก็ได้กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ วันนี้ได้ไปเที่ยวสนุกมากเลยค่ะ ได้เห็นสถานที่ที่เราไม่ได้ไปนานแล้วนะคะ แล้วก็รู้สึกดีมากที่ได้ไปเที่ยววันนี้นะคะ แล้วก็จะมาขอลาพี่พี เอฟ ซี ไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งให้น้องวัวแก้วด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ไว้เจอกันคลิปใหม่นะคะ